รีวิวกล่องสุ่มการ์ดโปเกมอนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูนะว่าผมจะเกิดหรือจะเกลือนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับวีในช่องยี่ปั๊วตัวพ่อนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะ คือกล่องสุ่มการ์ดโปเกมอนนะครับ Scarlet Violet นะ การผงาดของผู้ไร้พ่ายนะครับ ซึ่งกล่องนี้จะเป็นกล่องของแก๊ง Rocket ใช่ป่ะ การ์ดที่สำคัญนะครับก็จะมีตามนี้เลยนี่ผมขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมเปิดได้การ์ดพวกนี้นะ ผมบอกเลยว่าเป็นเงินเป็นทองแน่นอนนะครับ แล้วก็แน่นอนแพ็คที่ผมถืออยู่นะครับเป็นแพ็คภาษาญี่ปุ่นนะ ซึ่งจะแตกต่างจากของไทยนะครับ พูดง่ายๆเลยคือจะมีราคามากกว่าการ์ดไทยนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ แต่ผมจะคัดเฉพาะตอนที่ผมได้ตัวไฮไลท์เท่านั้นนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ
กวางขาวอยู่กลางเขา ไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยอง แล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลา อยากกินน้ำลำไยน้ำไหลยายไหลย้อยรถยากล้วยตานีไปหวีเหี่ยวเหี่ยวหวีเหี่ยวเหี่ยวหวีเหี่ยวไปเหี่ยวหวีเหี่ยวมา เช้าฟักตักฟักเย็นฟักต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 ักฟักขาวชามเขียวข้างขวาความเช้าชามขาวความค่ำความดำชามขาวในหมูหมึกกุ้งเหม็นอุ่นต้มตุ๋นอุ่นหมูหมึกกุ้งปลาเก๋าซุ่มซ่าเป็นชัดชิงเซามาเสาชิงช้ามาหมายหมูหมีกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกกินเหงือกกินน้ำมันทานแบกลืนเผือกตุนบกติดก่อนไปบกติดแบกตุนไปเบิกตุนกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกติดเหงือกติดน้ำมัน
และนี่คือผลประกอบการของผมนะครับที่เปิดวันนี้นะ ผมได้เป็น SR 1 ตัว AR 3 ตัวนะครับ แล้วก็เป็น RR ทั้งหมด 4 ตัว แล้วที่เหลือเป็นการ์ด rare อีก 7 ใบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดสุ่มการ์ดโปเกมอน 1 กล่องนะครับ ผลประกอบการก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมนะครับสำหรับคนนะที่คิดจะสะสมนะครับ ผมบอกเลยว่าน่าสะสมมากๆนะ แต่ว่าใครนะครับที่กำลังจะมองว่าอยากจะเอาไว้ทำเงินนะครับ ผมยังมองว่ายากไปหน่อยนะ เพราะว่าการ์ดที่เราตามหานะครับ หรือว่าการ์ดที่มีราคาเนี่ยแน่นอนฮะออกยากแน่นอนนะ แล้วปกตินะครับไม่เคยมาออกในมือพวกเราเลยนะ ไปออกในมือคนอื่นตลอดนะครับ แต่อย่าไปเสียใจรอบหน้านะครับเดี๋ยวผมจะหามาเปิดใหม่นะ ไม่ยอมนะครับไม่ยอมนะ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปเจอกัน